แล้วก็เนี่ยฮาร์ปเห็นไหมแล้วก็ป้ายใหญ่ๆสวยครับอันนี้ สวัสดีครับวันนี้ผมจะตัดขยายแล้วก็คัดเลือกเพื่อจะเอาต้นที่โตๆนะเอาไปเร่งรากนะครับเป็นเนื้อเยื่อไวท์ไนท์นะครับทีนี้ผมเนี่ยแลบเล็กๆก็ก็ไม่ได้ทำแบบเป็นล็อตใหญ่ๆก็จะใช้วิธีการคือเอ่อเปลี่ยนอาหารตามความเหมาะสมของสภาพเนื้อเยื่ออย่างอันนี้ก็คือเมื่อลงอาหารฟรีฮอร์โมนแล้วเนี่ยต้นไหนที่ใหญ่ก็จะคัดอีกรอบหนึ่งไปเร่งรากอีกทีหนึ่งเพื่อเอาไปจำหน่ายอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มก้อนนี้ใหญ่อยู่มีบางอันเนี่ยมีลักษณะคือ เป็นลักษณะการขยายแตกกอนะครับ แตกกอแบบยิบยิบเลยผมก็จะย้ายลงฟรีฮอร์โมนต่อไปนะครับเพื่อดึงให้ยอดมันยืดขึ้นมาแล้วก็ต้นมีความใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เริ่มพัฒนาและอ่าเริ่มใบเริ่มใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ ลายกระจายเลยนะ อาหารที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นอาหารที่ไม่ได้นึ่งฆ่าเชื้อนะครับก็ใช้วิธีการเติมคลอรีนไดออกไซด์ เจ็ดถึงสิบ พี พี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ผมจะจะคัดเลือกแล้วก็ตัดเพื่อจะลงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับก็เริ่มจากถุงพลาสติกนะครับออกมาจากแพ็คใหม่ๆนะครับ เอามาวางแบบนี้ ฉีดพ่น บางๆแอลกอฮอล์เจ็ดสิบนะครับอันนี้ ผมก็จะคัดต้นใหญ่ก่อน เอาต้นใหญ่ออกจากขวดก่อนพวกฟอร์เซปพวก มีดอะไรพวกนี้ก็ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ โดยการเผาฆ่าเชื้อ ก็เอาเนื้อเยื่อมาวางเลยครับ อ่าเนื้อเยื่อ เราก็จะประเมินแล้วว่า เนื้อเยื่อมีกี่แบบกี่กี่ระยะนะครับเมื่อได้เนื้อเยื่อแล้วเราก็มองที่กลุ่มเป้าหมายนี่ตรงก็คือต้นใหญ่ ต้นใหญ่พวกนี้นะครับในต้นใหญ่มันก็จะมีต้นเล็กแล้วก็มีราก ที่มันเกะเกะกะกะอยู่อย่างนี้ครับ เราก็มองแล้วมันจะมีต้นที่เป็นธงอยู่อยู่ สองต้น ต้นนี้หนึ่งต้นต้นนี้สองต้นเราอยากได้ต้นใหญ่เราก็ลองแหวกแหวกดูพยายามตัดแบ่งโดยที่ทำให้ต้นใหญ่เนี่ยเสียหายน้อยที่สุดผ่าครึ่งเลย เพื่อจะดูว่า ต้นใหญ่มันลงไปถึงไหนอ่าเรารู้แล้วต้นลำต้นมันอยู่ตรงนี้ก็ ตัดแบ่งเลย เนื้อเยื่อส่วนเนื้อเยื่อที่เหลือเล็กๆเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเราก็เก็บเอาไว้ขยายเก็บเอาไว้ลงอาหารขยายเพิ่มได้อีกนะครับหรืออาหารที่ทำให้ต้นมันใหญ่ขึ้นได้อีก ในที่นี้คือผมใช้ เอ็ม เอส ฟรีฮอร์โมนนะครับไม่เติมฮอร์โมนใดๆเลยเลี้ยงเพลินๆเลี้ยงยาวๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไวท์ไนท์ก็ไม่ได้หมายถึงว่าณตอนนี้นะครับ ตลาดก็ไม่ได้ต้องการมากแต่ว่ามันสวย ผมก็จะเก็บไว้แล้วก็เตรียมไปออกกระถาง แล้วขายเป็นต้นใหญ่ดีกว่านะครับ ได้ส่วนต่างมากกว่า เราก็ทำเพลินๆครับ ในฐานะที่คือเรา อย่างหนึ่งคือทำเป็นงานอดิเรก จะใช้วิธีการแบบนี้ ก็คือ เราก็คัดต้นที่ใช้งานได้โตดี ผมก็จะตัดไป ให้เห็นนะครับ นี่ตัดผมก็จะได้อีกต้นหนึ่งละ เห็นไหม นี่ผมจะได้อีกต้นละ ก็วางแบ่งไว้ แบ่งแยกไว้ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีต้นใหญ่ๆอีกต้นหนึ่ง ผมก็จะมุ่งเป้าไปที่ต้นใหญ่เลย ส่วนต้นเล็กๆเป็นเศษๆช่างมันครับ เดี๋ยวไอเศษอันเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราไปลงในอาหารต่อ เดี๋ยวมันจะขยายเอง อันนี้ก็ ถ้าเห็นชัดนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ฮาร์ปด้วยนะเนี่ย ด่างฮาร์ปนะเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยวิธีการตัดคือตัดให้เลยตรงจุดที่เป็นโคนไปนิดนึง อ่า เลยตรงจุดที่เป็นโคนไปนิดนึง ตรงนี้คือโคนมันเห็นไหม เลยจุดไปนิดนึง อ่า ไม่งั้นตรงเนี้ยเผื่อให้รากมันออกด้วย แต่ถ้าเราไปตัดชิดตรงเนี้ยเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสรากจะออกช้าหรือเสียส่วนนั้นไปเลย เพราะว่าเราตัดโดยที่เอาแต่ยอดมันไปอ่ะ ยอดมันไม่มีข้อไม่มีปล้องอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ออกรากนะครับ จะเห็นว่าผมทำหนึ่งสองสามและได้สามต้นแล้ว เป็นหลักๆ ส่วนที่เหลือเศษๆพวกเนี้ย ผมก็จะเดี๋ยวผมก็จะกระจายกระจายใส่ลงไปในอาหารสูตรเดิมครับ ก็คือฟรีฮอร์โมน เพื่อจะทำให้ต้นพวกนี้มันใหญ่ขึ้น ส่วนรากก็ทิ้งครับ ต้นไหนที่เผือก เผือกถ้าเนี่ยถ้าเผือกมากๆก็ทิ้งครับ ส่วนกอไหนที่ นี่อันนี้สมมติเป็นลักษณะกอ เห็นไหมลักษณะกออย่างนี้เราก็ผ่าครึ่งได้เลย ถ้ามันให้สัก หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หรือ สองคูณสอง เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาลงในอาหารฟรีฮอร์โมนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ต้นมันขยายยาวขึ้นแล้วก็ออกรากนะครับ ผมก็จะ เตรียมตัวคีบ คีบเนื้อเยื่อเนี่ย แล้วก็ใส่ลงไปในอาหาร ไปช้าๆนะครับ อันนี้ไปช้าๆให้ดูช้าๆ นี่ครับ ปักลงไป การปักก็เว้นระยะห่างให้เขาหน่อยให้เขาแบบไม่ไม่แน่นจนเกินไป ไม่เบียดบังแสงจนเกินไป ก็แบ่งๆกัน แบ่งๆพื้นที่กันนะครับ แล้วก็ปิดฝา ประมาณนี้นะครับ อีกขวดหนึ่ง ก็จะเป็นพวกเอาพวกเศษๆนั่นแหละ เอามาเพาะต่อ เอามาขยายต่อ แล้วก็ เอาเศษๆเนี่ยปัก กระจายกระจายลงไปนะครับ ในอาหารนะครับ ในก้อนใหญ่นี่เราก็ลงได้ เวลาลงพยายามหาเนื้อเยื่อที่โตพอๆกันนะครับ ให้ให้เป็นพวกเดียวกัน เพราะเวลาการจัดการรอบต่อไปเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ผมก็ปิดปุ๊บก็ได้แล้วไปช้าๆนะ ต้นใหญ่ๆก็จะเอาไว้ด้วยกัน ต้นที่แบบดูใบมีใบชัดเจนแล้วก็เอาไว้ด้วยกันเลย ถ้าพื้นที่เหลือก็แถมๆได้ครับ เพราะว่ายังไงรอบหน้าเราก็เรายังไม่ได้ใช้งานแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ารอบหน้าเราต้องดูว่าต้นมันใหญ่แค่ไหน ใหญ่พอดีที่จะเอาไปเร่งรากไหมนะครับ นี่ครับ เนี่ยใครเสียดายเนี่ย เพราะว่าเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นเป็นต้นหมดนะครับ เนี่ยต้นเล็กต้นน้อยนี่เป็นต้นหมดนะ ออกรากเป็นต้นหมดเลย แต่ถ้าต้นไหนดูแล้วเอ้ยช้ำเกินไปก็ทิ้งไปนะครับ เราอย่าไปเสียดายจนเกินไป เป็นก้อนๆเนี่ย ดูแล้วเอ้ยน่าจะไปต่อได้ก็เอาไว้เลี้ยงต่อไว้มาครับ แล้วก็ปิดฝา ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เป็นการตัดขยายจากขวดหนึ่งลงไปเป็นสามขวด ต้นไหนที่ใหญ่แบบนี้ ก็ไว้พวกเดียวกัน เดี๋ยวพอเขาพอรอบรอบต่อไปเนี่ยพอเขาออกรากปุ๊บเนี่ยผมย้ายชำได้เลย หรือไม่ก็ขายได้เลยนะครับ อันนี้เพราะต้นนี้ก็สวยเห็นไหมนี่เนี่ยฮะด่างฮาร์ปสวย แล้วก็เนี่ยฮาร์ปเห็นไหมแล้วก็ป้ายใหญ่ๆสวยครับอันนี้ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับที่สำคัญอย่าลืมเขียนฝาด้วย อย่างผมก็เขียนเอาสะกดแบบง่ายๆเลย White Knight White Knight ก็ White Knight แล้วก็เติมวันที่ลงไป อย่างเช่นวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะสิบสองครับ ก็คือสิบสองเดือนสองโอเค เพื่อเพื่อติดตามในรอบต่อไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็เขียนลงไปด้วย White Knight อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ใครถนัดที่จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ